รู้ไว้ไม่หลงกล ไม่หลงเชื่อการชักชวนที่มีผลประโยชน์เกินจริง งานสบายได้เงินเยอะๆ มันไม่มีอยู่จริงหรอกครับ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณได้ยินการชักชวนในลักษณะนี้ มีโอกาสสูงมากที่คุณจะตกเป็นเหยื่อการค้ามนุษย์ และการถูกนำตัวไปหาประโยชน์ทางเพศ หรือเสี่ยงในการถูกหลอก หากเป็นงานบริการ งานพนักงานเสิร์ฟต่างๆ แม่บ้าน กรรมกร ค่าแรงขั้นต่ำตามกฎหมายของประเทศไทยปัจจุบัน อยู่ที่วันละ สามร้อย บาทต่อวันขึ้นไป หากงานของคุณได้เงินมากกว่านี้หลายเท่า หรือมีข้อเสนอว่าจะพาไปทำงานโดยไม่มีค่าใช้จ่าย ขอให้คุณระวัง และคิดให้รอบคอบก่อนตัดสินใจนะครับ หาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ young heart asia dot com หรือ Facebook Page Young Heart เพราะทุกคนเกิดมามีอิสระ